สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขึ้นไปชมบนยอดพระธาตุวาโยกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ขึ้นไปดูกันนะครับ โอ้ ดูบรรยากาศข้างๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆครับ ใกล้จะถึงแล้วครับผม
อืม
ครับผมช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะครับ ก็จะดีหน่อยครับ ขึ้นมาก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็จะสบายหน่อยโล่งหน่อยครับ บรรยากาศดีครับผม
เดี๋ยวเออขึ้นมา มีพระพุทธรูป โอ้ เย็นสบายเดี๋ยวมีที่ถ่ายรูปด้วย
โอ้โห ข้างบนเย็นสบายดีครับผม มีลมเข้าด้วยครับ อื้อหือ
ฮะ
สวยงามมากครับ มีพระพุทธรูปด้วย ดูข้างบนครับผม สวยงามมากครับ บนยอดพระธาตุวาโยครับผม